This is Osaka and we are like number one in the world. โอ้ใหญ่มาก สุดยอด
นี่เป็นขวดคินโตะนะคะ ยืมได้แล้วก็คืนตอนเช็คเอาท์
เขียนว่า เอ เค จี ด้วยโคตรเจ๋ง โอ้ มาแล้ว คุณสเกลน่าจะเป็นตัวนี้นะ จะได้ไหมอ่ะ คุณสเกลปะ
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ทริป Osaka Summer สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรากำลังพาเด็กๆ ไปฝากที่โรงแรมแมวที่มีชื่อว่าบ้านโตโต้เพทโฮเทลค่ะ ที่นี่รับทั้งน้องหมาน้องแมวเลยนะคะ เวลามีบินเราจะพาน้องๆมาพักที่นี่ตลอดค่ะ เพราะถือว่าใกล้บ้านใกล้สุวรรณภูมิด้วย ตั้งอยู่รามคำแหง หนึ่งร้อยสิบแปด เขตสะพานสูง ใครกำลังหา pet hotel ให้น้องๆอยู่สามารถทักไลน์สอบถามที่นี่ได้เลยนะคะ บริการดีอบอุ่น แล้วก็มีสระว่ายน้ำสำหรับน้องหมาด้วยค่ะ ได้เวลาออกเดินทางกันแล้วค่ะ ทริปนี้เราจะไป Music Festival Summer Sonic ที่โตเกียว แต่ขอแวะเที่ยวโอซาก้าก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปขึ้นเครื่องเพื่อไปยังสนามบินนานาชาติคันไซค่ะ บินสุวรรณภูมิด้วยสายการบิน Air Asia X แต่ว่าตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป ใครที่นั่ง เอ็กซ์ เจ จะต้องไปขึ้นที่ดอนเมืองแล้วนะคะ เราเช็คอินออนไลน์มากันเรียบร้อยค่ะ จองตั๋วแบบขาไปอย่างเดียว ส่วนขากลับจะกลับจากโตเกียวก็เลยต้องจองแยกค่ะ เราจองที่นั่งบวกน้ำหนักกระเป๋า สองคน สามสิบ กิโล ตอนเช็คอินก็สุ่มได้ที่นั่งแบบ สอง คนท้ายเครื่องถือว่าโชคดีมากๆค่ะ คลิปนี้จะมารีวิวการเดินทางด้วยสายการบิน Air Asia X เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูนะคะ ว่าที่นั่งเป็นยังไงบ้าง และสำหรับใครที่มีบัตรเครดิตธนาคารกรุงเทพ Air Asia อย่าลืมพกบัตรเครดิตติดตัวมาด้วยนะ เวลาเช็คอินก็ตรงไปที่เคาน์เตอร์ที่มีพรมแดงได้เลยค่ะ บรรยากาศระหว่างทางที่จะขึ้นรถไฟไปอาคาร แซด วัน ก็จะประมาณนี้นะคะ จริงๆก็เดินตามป้ายไปได้เลย ไม่ได้ใช้เวลานานมากนะคะ แต่สิ่งสำคัญเลยก็คือ ถ้าเป็นคนชอบช้อปปิ้งหรือชอบร้านอาหารเยอะๆ ควรจะทานให้เสร็จหรือช็อปให้เสร็จในอาคารหลักนะคะ เพราะอาคาร แซด วัน ช็อปกับร้านอาหารจะไม่อลังการเท่าอาคารหลักค่ะ ทุกคนคะ ขึ้นรถไฟใช้เวลาแป๊บเดียวเท่านั้นก็ถึงอาคาร แซด วัน แล้วค่ะ
ขอเรียนให้ท่านทราบว่าทุกเที่ยวบินของแอร์เอเชียเป็นเที่ยวบินปลอดบุหรี่ ขอความกรุณางดสูบบุหรี่ทุกชนิดรวมถึงการชาร์จบุหรี่ไฟฟ้าบนเครื่องบินถือเป็นสิ่งต้องห้าม
ได้เวลารีวิวเครื่องบินแล้วค่ะ ลำที่เรานั่งนะคะเป็นเครื่อง Airbus สามสามศูนย์สามร้อย ค่ะ ผังที่นั่งจะเป็น สามสามสาม ค่ะ แต่บริเวณท้ายเครื่องเนี่ยจะมีที่นั่ง สองสอง อยู่ซ้ายและขวาที่ริมกระจกสองฝั่ง หรือรหัส A C H และ K ค่ะ เรานอนหลับตั้งแต่เครื่องยังไม่ขึ้นจนฟ้าสว่างเลยค่ะ ด้วยความที่กลัวนอนไม่หลับมากๆนะคะ เราก็เลยซื้อหมอนรองคอยี่ห้อ มิสเตอร์ Big มาเพื่อการนี้โดยเฉพาะ ช่วยได้มากๆเลยนะคะ ใครสนใจอยากดูรีวิวแบบเต็มสามารถไปดูได้ในคลิป short ใน YouTube ช่องเราเลยนะคะ รู้สึกโชคดีมากๆที่สุ่มได้ที่นั่งตรงนี้ เพราะที่นั่งสองที่นั่งตรงนี้เนี่ยมีระยะห่างที่พอดีทั้งซ้ายขวาและก็ตรงหัวเข่าค่ะ ทำให้นั่งได้สบายมากๆ ทุกคนเห็นไหมแฟนเราสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ตรงเข่าเหลือพื้นที่อีกเยอะมากเลยอะ ส่วนของเราก็คือกว้างมากๆนะคะ ไม่แน่ใจว่าคิดไปเองหรือเปล่าว่ามันโล่งกว่าตรงที่นั่ง สามสามสาม ส่วนทางด้านซ้ายแล้วก็ทางด้านขวาเนี่ยไม่อึดอัดเลย ขอรีวิวในส่วนของที่นั่งประมาณนี้เผื่อประกอบการตัดสินใจให้ใครหลายๆคนค่ะ อย่างที่บอกว่าเราไม่ได้จองอาหารนะคะ แต่มีบัตรกำนัลเครื่องดื่มร้อนเย็นจากบัตรเครดิตธนาคารกรุงเทพแอร์เอเชีย แต่บนเครื่องนี้เราจะสั่งได้แค่เครื่องดื่มเย็นที่มีราคา หกสิบ บาทเท่านั้นนะคะ เครื่องดื่มหรือขนมอื่นๆที่มีราคานอกเหนือจาก หกสิบ บาทจะใช้ไม่ได้เลย ไม่สามารถเพิ่มเงินได้ด้วยค่ะ ส่วนขนมทาโร่นี้เป็น complimentary จากทาง Air Asia ค่ะ ชื่อบนบัตรกำนัลกับชื่อบนบัตรเครดิต แล้วก็ boarding pass เนี่ยจะต้องเป็นคนคนเดียวกันนะคะ หมดเวลาเสิร์ฟอาหารแล้วก็ได้นอนอีกหนึ่งตื่นก่อนเครื่อง land นะคะ ทุกคนนี่คือภาพการรีวิวใช้หมอนรองคอจากคุณแฟนค่ะ ส่วนตัวเราแล้วประทับใจสุดๆเลยค่ะ ส่วนคุณแฟนขอให้ภาพเล่าเรื่องนะคะ รีบลงจากเครื่องไปผ่านตมกันค่ะ ปกติเวลาเราสองคนลงเครื่องแล้วจะรีบไปผ่านตมให้เร็วที่สุดค่ะ เผื่อเวลาคนเยอะมากๆเนี่ยจะได้ไม่ต้องเสียเวลาต่อแถวนานๆ ทำแบบนี้ให้เป็นนิสัยไม่ว่าจะเป็นตมประเทศไหนนะคะ เราใช้วิธีกรอกออนไลน์ทั้งหมดเลยนะคะ ก็เลยผ่านฉลุยมาเลยค่ะ มารอรับกระเป๋านะคะ กระเป๋าก็ออกมาเป็นใบแรกๆเลย เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าเพราะอะไร ทุกคนยกกระเป๋าออกมาแล้ว ถึงแม้จะเป็นใบที่คุ้นเคยก็อย่าลืม double check ชื่อของเราก่อนนะคะ แท็กที่ติดที่กระเป๋าเราเป็นชื่อเราจริงๆก็หยิบมาได้เลยค่ะ
This is Osaka.
And we are like number one in the world.
Number one in the world เลยเหรอ
Yeah, the first,
Because อะไร
the first one because it's a express bag. You know,
Express yeah
you know express bag, and then I want to go to hotel first.
นั่นแหละค่ะทุกคนเหตุผลที่กระเป๋าของเราออกมาเป็นใบแรก
But
ๆ เพราะได้ติด Express Bag จากบัตรเครดิตธนาคารกรุงเทพแอร์เอเชียค่ะ ลำดับต่อไปเราก็มาเติมเงินในบัตร ไอ ซี Card กันนะคะ เวลาเราเติมเงินที่ตู้อัตโนมัติเนี่ย จะใช้เงินสดได้เท่านั้นนะคะ ไม่สามารถใช้
ไม่
Travel Card หรือบัตรเครดิตที่ออกโดยธนาคารในประเทศไทยได้ นอกจากว่าเพื่อนๆจะมี Apple Wallet นะคะ หรือว่า iPhone นั่นเองก็สามารถที่จะโหลดข้อมูลในบัตรลงใน Apple Wallet ได้ค่ะ หลังจากนั้นก็สามารถเติมเงินด้วยบัตรเครดิตได้ค่ะ
นั่งอะไรคะ
เอ่อฮารุกะ
แล้วไปลงสถานีไหนคะ
เทนโนจิ แล้วก็ไปต่อที่ไซบาชิ
โอ้ยแล้วมีอะไรอยู่ข้างหลังคะ
ชินเต็งบอกแล้ว ความรู้แน่น
ตรงเวลานะ
รถไฟฮารุกะคันนี้นะคะ คือชินคันเซ็นที่จะวิ่งตรงไปที่เกียวโตค่ะ เห็นเขาบอกว่าจากสถานีสนามบินคันไซไปถึงสถานีเกียวโตใช้เวลาแค่ เจ็ดสิบห้า นาทีเท่านั้น แต่อันนี้เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนสายที่สถานีเทนโนจิ เพื่อตรงไปยังชินไซบาชิค่ะโรงแรมของเราอยู่ย่านชินไซบาชินะคะ ไม่ไกลจากพาโคชินไซบาชิเลย แถมยังมีรถไฟหลายๆสายรายล้อมนะคะ เวลาจะเดินทางไปเนี่ยสะดวกมากๆเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะ โรงแรมของเราชื่อว่า Hotel The Flag ชินไซบาชินะคะเดินเข้าโรงแรมมาก็จะต้องกดลิฟต์หรือขึ้นบันไดไปที่ล็อบบี้ซึ่งอยู่ชั้นสองนะคะ เดี๋ยวเราไปเช็คอินกันก่อน ราคาที่เราได้มาอยู่ที่ประมาณ สามพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ แต่ตอนนี้กลับเข้าไปดูก็จะราคาแรงขึ้นเรื่อยๆค่ะ ข้อดีที่สุดที่เราเจอสองอย่างก็คือ ขนาดห้องมีขนาดใหญ่มากถึง สิบเก้า ตารางเมตร และอยู่ในแหล่งชินไซบาชิที่มีรถไฟฟ้าล้อมรอบ ในราคา สามพันเจ็ดร้อย บาทต่อคืน ถือว่าคุ้มมากๆค่ะ ได้บัตรอาหารเช้ามาทานหนึ่งวัน เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่าอาหารหน้าตาเป็นยังไง ส่วนข้อดีอีกข้อหนึ่งก็คือ มีน้ำดื่มให้สามารถกดฟรีได้ตลอดเวลาค่ะ นอกจากนี้ก็มีบริการให้ยืมขวดน้ำมาใช้ฟรีด้วยค่ะ เป็นขวดจากคินโตะค่ะ
It's it's my room. โอ้ โอ้ ใหญ่มาก
ทุกคนห้องกว้างมากๆ เกือบจะเป็นสองเท่าของโรงแรมปกติที่เราเคยพักที่ญี่ปุ่นนะคะ ส่วนอันนี้คือสวิตช์ของตู้เย็นค่ะ กระจกเต็มบานส่องได้เต็มตัวแบบนี้เลยนะคะ
โคตรเจ๋งอ่ะ
มันโคตรเจ๋งจริงๆค่ะทุกคน หลังจากเดินทางข้ามคืนมาเหนื่อยๆ หายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลยนะคะ ห้องมันกว้างมากถึงขนาดหมุนตัวได้สบายๆเลยค่ะ มาดูห้องน้ำกันบ้าง เราชอบห้องน้ำของที่นี่มากๆค่ะ ถึงจะไม่มีอ่างอาบน้ำก็ไม่เป็นไร เพราะปกติก็ไม่ค่อยได้แช่อ่างอาบน้ำทุกวันอยู่แล้ว เขาก็จะมีสบู่แชมพูครีมนวดเตรียมไว้ให้เหมือนโรงแรมอื่นๆเลยค่ะ แล้วก็มี rain shower ด้วยนะคะ ส่วนโถสุขภัณฑ์จะเป็นชักโครกอัตโนมัติแบบเต็มรูปแบบค่ะ มีสวิตช์เปิดปิดฝาชักโครกด้วยนะคะ กดตรงนี้เลย แบบนี้ค่ะ ส่วน amenity ก็จะมีแปรงสีฟัน หวี ผ้าเช็ดตัว ไดร์เป่าผม แล้วก็มีชุดนอนเตรียมไว้ให้นะคะ วางอยู่บนเตียง ส่วน amenity ต่างๆ นอกเหนือจากนี้สามารถไปขอได้ที่ front desk ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเป็นห้องที่มีราคาแพงกว่านี้นะคะ ไดร์เป่าผมจะเป็นยี่ห้อไดสันด้วยค่ะทุกคน แล้วก็ที่ห้องก็จะมี ตู้เสื้อผ้าแบบนี้นะคะ แล้วก็มี กระจกอันใหญ่เลย กว้างมาก
มันกว้างมากจริง
กว้างมาก แต่ว่าข้อเสียของที่นี่ก็คือเขาจะติด กระจกให้เป็นฝ้าแบบนี้ทุกห้องนะคะ ไม่แน่ใจห้องแพงสุดจะติดหรือเปล่า อาจจะไม่ติด ห้องใหญ่เลย น่าจะไม่ได้ติดกระจก เพราะว่าอาคารนี้มันเป็นอาคารเก่าที่เขาเอามาดัดแปลงเป็นโรงแรมนะคะ ประตูระเบียงก็เปิดไม่ได้ค่ะ เราออกมาที่ระเบียงใช่ไหม ห้องข้างอ่ะก็ออกมาที่ระเบียงเจอกัน ซึ่งมันก็จะไม่มีความเป็นส่วนตัวนะคะ เขาก็เลยเหมือน protect ผู้มาพักโดยการไม่ให้เปิดประ ตูระเบียงหรือเปิดได้แค่สิบเซนติเมตรแล้วก็ปิดฝาไว้นะคะ แล้วก็มันก็เห็นนะบนเห็นตึก เพราะว่าตรงนี้คือชั้นแปดชั้นสามขึ้นไป ถ้าเกิดว่าเราอยู่ชั้นสามอ่ะ เราก็คงไม่ได้อยากเปิดออกมาเจอผู้คนเดินไปมา เพราะว่าที่เนี่ยก็คือเดินไปซ้ายมืออ่ะก็คือตลาดแล้ว
เดินไปซ้ายมือก็คือตลาดแล้ว ตลาดแล้วจริงๆค่ะ เดี๋ยวเรามาสำรวจรอบๆบริเวณโรงแรมกันดีกว่านะคะ อันนี้คือหน้าโรงแรม ปกติแล้วตรงข้ามเนี่ยจะมีบาร์แจ๊สนะคะ มีวงแจ๊สมาเล่นสดด้วย ถ้าเกิดว่าเราหันหลังกลับไป เราก็จะเจอกับร้านอาหาร อย่างร้านปิ้งย่าง ร้านราเมง เดินไปตามซอยเนี่ยค่ะ จะมีหลายร้านเลย แล้วถ้าเราเดินตรงไปจนสุดด้านหลังนะคะ จะเป็นรถไฟฟ้าค่ะ จากโรงแรมซ้ายมือเดินตรงไป จะเป็นตลาด มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ เราเดินผ่านมาหนึ่งบล็อก เลี้ยวขวาเนี่ย จะเป็นรถไฟฟ้า และถ้าเลี้ยวซ้าย จะเดินตรงไปยังโดทงโบริค่ะ แต่ถ้าเราเดินตรงไปอีกหน่อยจะเจอกับ Family Mart และถ้าเราเดินตรงไปเรื่อยๆ อีกนิดเดียวก็จะเจอกับอิจิรันราเมงค่ะ เป็นสาขาที่ใกล้มากๆ แล้วก็คนน้อยด้วย ไปเดินกันต่อค่ะ เดินไปอีกนิดนึงนะคะ จะเจอร้านขายยาที่ปิดดึกมากๆ ประมาณ สี่ถึงห้า ทุ่มค่ะ นี่นะคะ คือด้านหน้าของร้านขายยา และถ้าเราเดินตรงไป จะเจอกับป้ายกุริโกะค่ะ โดทงโบริอยู่ข้างหน้า แต่ว่าต้องเดินไปอีกหน่อยนึงนะคะ ถ้ามาจากโรงแรมตรงมาแล้วก็เลี้ยวขวาไปเนี่ยค่ะ จะเจอกับช็อป แก๊ป เอช แอนด์ เอ็ม แล้วก็ Uniqlo นะคะ แล้วถ้าเดินเลยไปหน่อยจะเจอกับห้างที่อยู่ชั้นใต้ดินที่ชื่อว่าคริสตาค่ะ เขาจะเป็นห้างที่เป็นจุดศูนย์กลางของรถไฟฟ้าหลายๆสาย รวมอยู่ข้างล่างค่ะ บริเวณนี้รายล้อมไปด้วยรถไฟฟ้าหลายสายมากๆนะคะ เดี๋ยวเราเดินตรงไปอีกหน่อยค่ะ เราจะเจอถนนใหญ่ที่ชื่อว่ามิโดซุจิ ถนนนี้เนี่ยทุกเทศกาลเขาจะมาประดับไฟที่ต้นไม้ทั้งเส้น เป็นความยาวทั้งหมด สี่ กิโลเมตรค่ะ ตรงหัวมุมถนนนั้นก็จะเป็นทางเข้ารถไฟฟ้าค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าห้างพาโคสาขาชินไซบาชิค่ะ ถนนเส้นนี้เดินตรงไปเรื่อยๆก็แน่นอนว่าจะเจอกับโดทงโบรินะคะ และนี่คือโรงแรมนิโกโฮเทล เป็นโรงแรมที่อยู่ใกล้รถไฟฟ้ามากๆเลยค่ะ ถ้าเดินตรงเข้าไปในซอยนี้นะคะ ก็จะมีร้านกาแฟดีๆหลายร้านเลย ตรงนี้เขาจะเรียกว่าอเมริกามูระค่ะ บริเวณรอบๆนี้นะคะ มีร้านกาแฟดีๆหลายร้านมากๆ อยากให้ทุกคนได้มาพักแถวๆนี้นะคะ แต่เดี๋ยว อี พี ถัดไปเราจะทำ อี พี แยกไปทัวร์ร้านกาแฟที่โอซาก้าและโตเกียวกันนะคะ
เหมือนอยู่ในครัวบ้านเพื่อนอะ
ได้เวลารีวิวอาหารเช้าค่ะ นี่เขาจะเรียกห้องอาหารว่า Dining Room b z e n นะคะ อาหารจะเป็นสไตล์ตะวันตกและตะวันออก ที่นี่นะคะ เขาจะเป็นอาหารเช้า สไตล์ตะวันตกแบบฟิวชั่นค่ะ เขาใช้วัตถุดิบจาก สาม สไตล์เหล่านี้นะคะ คือ Italian American และ Japanese ค่ะ
อร่อยมาก
ทุกคนดูสิน่ากินไหมคะ
อร่อยสุดๆกินแปลกๆเอา
สำหรับผู้เข้าพักที่จองห้องแต่ไม่ได้จองอาหารเช้าไว้
สลัดสลัด
ก็สามารถไปซื้อเพิ่มได้ที่เคาน์เตอร์ หัวละ สองพัน เยนค่ะ จริงๆ รสชาติอาหารก็น่าจะอยู่ในมาตรฐานที่ดี เหมือนกับโรงแรมอื่นๆเลยนะคะ แต่ว่าภาชนะที่ใช้อ่ะ เป็นภาชนะที่มีรูปทรงน่ารักมากเลยทุกคน ถ้าเห็นแล้วจะเข้าใจเลยค่ะ เราคิดว่าโรงแรมนี้เหมาะสำหรับคนที่ใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันค่ะ อย่างขวดน้ำหรือแก้วน้ำนี้ก็เป็นของคินโตะนะคะ
อันนี้เป็น
ถ้าใครเคยเห็นน่ะน้องจะเป็นแก้ว
โต๊ะ
ที่จริงๆแล้วทำจากซิลิโคนนะคะ ก็เลยจะไม่แตกค่ะ เนี่ยค่ะ ภาชนะที่เขาใช้จะเป็นภาชนะสีน่ารักแบบนี้เลยนะคะ ก็เลยทำให้รู้สึกประทับใจเป็นพิเศษค่ะ แครกเกอร์ครีมชีสอันนี้เรากินไปประมาณ ห้า ชิ้นนะคะ แล้วก็มีขนมหวานเป็นพุดดิ้ง ส่วนอันนี้จะเป็นเมนูญี่ปุ่นนะคะ
ขนมปังแบบมีทุกอย่าง มีครัวซองด้วย แล้วเขาจัดแบบมันดูน่ากินอ่ะ
ทุกคนคะ เราพามาดูห้องกดน้ำแข็งและน้ำเปล่าค่ะ
ยอด มันมีแก้วให้อีกอะเนี่ย
สามารถกดได้ฟรีเลยนะคะ
กดน้ำแข็งนี่ อันนี้ตู้กดน้ำแข็ง
แล้วก็มีเครื่องซักผ้าและเครื่องอบผ้าหยอดเหรียญค่ะ
โคตรดี
ก็เอา
อันนี้ไม่ฟรีนะคะ
เว้ย นี่เป็นขวดคินโตะนะคะ ยืมได้ แล้วก็คืนตอนเช็คเอาท์ อันนี้ก็มีน้ำให้กดเผื่อใครกด ช่ำๆแล้วก็เครื่องซัก มีที่แลกเหรียญ ชิงซี
ทานข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราออกไปช้อปปิ้งกันค่ะ
คนยี่ห้อนี้ คือยี่ห้อ ที่อยู่ในร้านวินเทจ ที่ราคาแรงมากแต่คุณภาพดีมาก นี่ นี่ยี่ห้อนี้นะ แพงมาก พันกว่าบาท แต่คือแบบ ดูดิ อันเนี้ยคือเลิศ คือนี้สวยมาก อันนี้สวยมาก หก เออ เฮ้ย โอเคอยู่ เฮ้ย ลูกไม้แบบดีมาก คนถ้าใครเห็นตำ
แยกกันเดินเป็นชั่วโมงชั่วโมง ไปดูกันค่ะว่านาบีได้อะไรมาบ้าง คุณนาเขาเดินดีใจมาเลย เพราะได้เสื้อยีนที่ปักตัวอักษรเหมือนชื่อยี่ห้อไมโครโฟนค่ะ
เขียนว่า เอ เค จี ด้วยโคตรเจ๋งเป็นยี่ห้อใหม่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ยี่ห้ออันนี้มันไม่ใช่ยี่ห้อใหม่
เฮ้ย อ๋อ
โคตรเจ๋ง
สวย มันคือร้านนี้ ใช่ไหม Vintage and Antique มันคือร้านเดียวกับที่เขาซื้อกระโปรงสีม่วง
อ้าวเหรอ
ใช่
เฮ้ยร้าน
เดียวกับที่อยู่ฮิจิโจจิ
ที่โจจิ
ใช่ เป็นวินเทจ แล้วก็มีของมือหนึ่งผสมด้วย สวยงามค่ะ
กาชปอง
อาชาปองของ handmade ค่ะ เครื่องสำอาง มาดูกันว่าเราจะเราจะได้อะไร เดี๋ยวพรุ่งนี้ใช้อันนี้แต่งหน้า
เฮ้ย
ทุกคนเราคิดไปเองค่ะ จริงๆมันไม่ใช่เครื่องสำอาง มันเป็นพวงกุญแจนะคะ
โอเค อันไหน อันนี้ใช่ไหม
ลองดูใช่ Can make
และ
เบียดแล้ว โอ้ออกมาแล้ว
อะไรไม่รู้
แกดูไหมแกดูเลยดีกว่า
เราไม่เคยเล่น
เออเราไม่เคยเล่นเลยอ่ะ เฮ้ยแป้งพับแป้งพับ
แป้งครับ
อ๋อได้อันหลักเลยเนี่ย แป้งพับแป้งพับเดี๋ยวไปแต่งให้ดูเดี๋ยวไปแกะให้ดูที่ห้องดีกว่า
แต่ว่ามันคือแป้งเหรอ นี่
อ๋อ
ไหนคะคนเอาตัว
คุณสเกลน่าจะเป็นตัวนี้นะ
อ๋อจริงด้วย
ตัวนี้ก็ได้ จะได้ไหมอ่ะคุณสเกลปะเหมือนสเกลปะ
เหมือนสเกลมาก
ลองดู อ๋อสี่อัน
อุ้ยตายแล้ว ใครคะ
เฮ้ย เฮ้ยไอชาร์ปไอชาร์ป เหมือนไอชาร์ปเลย <laughs> มีอาหารให้ด้วย ต้องแบกอาหารขึ้นไปนะครับ
Day one in Osaka ขอจบลงเพียงเท่านี้ คลิปต่อไปจะพาไปเที่ยวเกียวโตกันค่ะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ
นานมากเลยอ่ะ
ขออภัยด้วยค่ะ ได้
มึงรู้ยังว่าทำไมกูถึงเช้ามืด
นี่แหละ
โอ้โห เข้มสุดๆ